Looks like there are others out there in need of help.
โอเค คลิปรหัส113656
ห้องชื่ออะไรฮะ
113 เป็นเซิร์ฟเอเชียครับ รหัส113656
มันมีชื่อห้องไหมฮะ
ไม่มีครับอันนี้
แป๊บนึง
กดสุ่มเข้ามาได้เลยพี่
แป๊บนึงนะครับกำลังเข้า
กดสุ่มเข้ามาได้เลยครับ
ห้องที่มันล็อก
เสียงผมได้ยินใช่ไหมครับ
ได้ยินครับได้ยิน
ได้ยินครับได้ยิน
โอเคครับ
อยู่ตรงซ้ายล่างเราจะมีเขียนว่า Join Server ครับ กดเข้าไปที่นั่นนะครับ
จอย Private Game
<coughs> ใช่
รหัส113
1656
056
656
656โอเค113656
ครับ ครับ
โอเคเจอละ
ออนไลน์ตาแรกเลยเนี่ย
มันออนไลน์ทุกเกม
ผมต้องซื้ออะไรไหมฮะเนี่ย
ไม่ต้องหรอกครับ ตอนนี้ผมใส่ของไปหมดแล้วครับ มีอเม มีโปร พร้อมโปรไหมครับ
ได้ครับมาเลย
ได้หมดเลยครับ
มา อะไรก็ได้แต่ผมจะตายกันแล้วกัน
ผมมีแต่คนเวลสูง
ดูผมดิ
ผมว่าเกมนี้เวลไวอยู่นะครับ
อ๋อ
ผมว่า
ๆไม่รู้ว่าผมเพิ่งหัดเล่น
อีกคนนึงครับ อีกคนนึง
อ๋อขอโทษครับลืมกด
มา
ถ้าผมไม่กดดูกระดานนี่มันจะเข้าเกมให้ไหม
ได้เข้าอยู่ดีครับ เข้าอยู่ดี เนี่ยผมก็กดออกมาเล่นเนี่ย มาเล่นลูกบาส ลูกบาสหาย อ๋ออยู่นี่
อ่ะเข้ามาแล้ว
<laughs> รอแป๊บนึงนะครับผมยังไม่ได้ยังเข้าไม่เสร็จ
ของหายไปไหนอ่ะ
loading อยู่
ยังต้องทุกคนเข้าครบก่อน
อ๋อ
รอแป๊บนึงนะครับผมกำลัง loading อยู่
ไม่เคยเล่นเกินหนึ่งคนเลย
อ๋อนี่คือเล่นคนเดียวตลอดนะครับเนี่ย
ครับ
อ๋อ
มันเลือกระดับได้ด้วยเหรอ
ได้ยิ่งเราเลเวลสูงมันจะเลิกระดับได้
อ๋อผมยังต่ำอยู่เลย
ว่าเราจะเป็นโปรเราจะเป็น ระดับกลางระดับ amateur อย่างเงี้ย
ลงม็อดคืออะไรอะเห็นบ่อยแล้วคำนี้
อะไรนะ
มันน่าจะเป็นแบบเหมือนแบบ
All right, we're here.
ส่วนเสริม
โอเค
Take a look at the
ตอนนี้ใช้
อะไรเงี้ย
equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
smudge stick อุณหภูมิ <coughs> ต่ำกว่า 10 องศา
I've also written some notes on the whiteboard if you need them.
แล้วก็ถ่ายน้ำ สกปรกผีชื่อรูสกาเซีย มีตอบสนองต่ออยู่คนเดียว
Nothing to report, but it looks like whoever was here left in a hurry.
งานหาผู้โชคดี เลย
I managed to get a copy of the key.
เอ๊ะลืมกุญแจบ้าน
หยิบแล้วหยิบแล้ว
เดี๋ยว
ไปเลย
กดไลค์เก็บกล้องนะ กด R P
กด
ผม
กด E ครับกด E
กดที่เก็บของครับ
เดี๋ยวอุณหภูมิผมทิ้งไว้ห้องกลางก่อน แป๊บหนึ่ง EMS อะไรอยู่ตรงพื้นในบ้านนะกลางบ้านเลย
ใครทิ้งไว้ สาม สาม
ตุ๊กตาวูดูนี่มันคืออะไรเอ่ย
แบบพอถือแล้วมันรู้สึกว่าแบบพอถือแล้วจะเรียกผีอะครับ แบบดึงดูดผีอะ
ตุ๊กตามันเป็นแบบไหนอ่ะนั่นนะ
เท่าที่ผมเข้าใจเหมือนมันมีแค่ด่านฟาร์มเฮาส์อะครับไอ้ด่านที่มันเป็นแบบบ้านไม้อะ
อ๋อ ผมเล่นเนี่ยผมใส่โจร
ขโมยของ
อุณหภู
ขโมยของขึ้นรถ
มิสี่ตลอดเลยอ่ะ จะหาห้องเจอไหมเนี่ยอย่างงี้
ผมว่าอยู่ใต้
เฮ้ยนี่ตรงนี้นี่ห้องครัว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 
อยู่ชั้นบนนะครับ
นะ
ห้องครัวนี่ห้องครัว 2 1 องศาเนี่ย
ห้องครัว
โอเค
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวผมไปเอากล้องมา
ใช่ใช่ใช่
เอากดผิด
นี่ระดับโปรใช่ไหมครับ
โปรครับโปร
โอเคครับ
อ่ะใครใช้โปรนะ
เนี่ย ได้
ไม่เป็นไร <chuckles>
มาเอาอะไรกันเนี่ย
ขอตั้งตรงไหนดีอ่ะ
มันอยู่ตรงไหนนะ
อยู่ตรงห้องครัวครับ
ห้องครัว ห้องครัวโอเคตรงนี้ ใครทิ้งดิวโดไว้ในพื้น
ใจเย็น มาซะเป็นแท่งเชียว
ฮะ
กล้อง
freezing อะเมื่อกี้แวบๆอ่ะใช่จริงด้วย
อ๋อ freezing
เลือกฟีด
หายใจเป็นควัน
ใช่เหรอแน่ใจเหรอ
อืมเป็นควัน
ใช่ครับใช่ครับหายใจเป็นอ๋อไม่ใช่
ใช่ เนี่ย
<chuckles> smudge stick <laughs>
ไม่ใช่ผมยืนคนเดียวแล้วมัน freezing อะเมื่อ
อ๋
โอ้
กี้
อใช้ทูบเหรอ
โอ้โอ้ my god หนังสือเขียนแล้ว
อ๋อใช่ใช่ครับติดลบติดลบติดลบ 5ครับ
โอเคติดลบไป
ไปแล้วจ้าไปแล้วมาอยู่แล้ว
มาออกนอกบ้านก่อนออกนอกบ้านก่อนออกนอกบ้านก่อน
ขโมยมีดมาได้แล้วกลับแล้ว
เหมือนมันพร้อมเหมือนมันใกล้ฮันเลยนะฮะ
พร้อมดีด แสดงว่าตัวนี้ผี
ตอนนี้คือ freezing
เพราะว่าผีตัวนี้หวงของ
Freezing ด้วยแล้วก็หนังสือเขียนแล้วด้วย
หนังสือเขียนแล้วใช่ไหมครับ
เขียนผมเห็นอยู่เขียน
ว่าผีตัวนี้รีบ
มีหนังสือแล้วเหรอ
ต่อหน้าผมเลย เขียนแล้วมันเขียนต่อหน้าผมเลย
โอเค รู้เรื่อง
มี freezing
<chuckles> แล้วไปขโมยของเขามาทำไมคะเนี่ย
ghost writing ตอนนี้จะเหลือ demon Yurei 2ตัวเท่านั้น
เดี๋ยวนะ quest เหลือถ่ายน้ำเน่าแค่นั้นเอง
EMF ไม่มีตอนนี้
ทำไมกล้องมันมองไม่ค่อยเห็น
เราไม่ได้ปิดไฟใช่ไหมครับยังไม่ได้
เออ
นี่ครับ
ปิดไฟ
ไม่ได้ปิดไฟใช่
demon fingerprint มี spirit box
เดี๋ยวผมไปปิดไฟให้
กับ ghost orb โอเคฝากปิดไฟด้วยครับ
เซลฟี่ แชะ
ไปลอง ไปลอง
กล้องผมติดไปแค่นิดเดียวเดี๋ยวเอาไปเพิ่มก่อน
ปิดแล้วนะครับ
อีกแล้ว
โอเคขอบคุณครับ
แปะ
เอาประตูล็อกเหรอครับ
ไม่ล็อกไม่ล็อก
ถังขยะเก็บไม่ได้อะ
<chuckles> เดี๋ยวจะขนถังขยะต่อไปขึ้นรถทำไมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวนะ
เอ้ย
มีไหมฮะ
กระทะใช้ยังไงเนี่ย
เอ้ยยังไม่ได้ไปเปิดน้ำในซิงค์เลยนะ
ไม่น้ำมันคือไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นอันนั้น
อ้าว
quest อ๋อ quest เสร็จไปสองแล้ว
อันนั้นไม่จำเป็นถ้าเกิด
ไม่มีกด
เขาให้ถ่ายรูปไอเนี่ยครับ ตามซิงค์
นั่นแหละอันนั้น
กดออกไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่จำเป็นครับ ถ้าเกิดมันจะดำเดี๋ยวเขาเปิดเองเดี๋ยวมันเปิดเอง
อ๋อ
ก็ดอกเหมือนจะไม่มีนะเนี่ย
มันมีกล้องมุมอื่นไหมครับ
มีลองกดดูได้
เดี๋ยวนะ
ลองไปคุยกับมันดูไหมครับ
สปิริต น่าจะเป็นสปิริตบ็อก
ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็น เพราะว่าตอนนี้เราได้ freezing กับ ghost writing มาแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องการคือ ghost orb จะเป็น Yurei แล้วก็จะเป็นไอ
กับ Spirit Box อะ
อะไรวะ
Spirit Box จะเป็น Demon
ใช่เออใช่ spirit
Spirit ไหมอะ
ไปลองดูไหมล่ะ
ลองดูก็ได้นะหรือไม่ก็เดี๋ยวไปขยับกล้อง ให้มันแบบเห็นมุมกว้างกว่านี้หน่อยอาจจะเห็น
อือฮึ
Ghost Orb
เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนมุมตัวนี้ให้ตัวที่ห้า
ไปไป ไป
ผมจะไปเอาจานมันมาด้วย
มาใครเป็นคนถือ โอเค
เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนกล้องก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันเปิดปิด
ไม่ผมผิดผมผิด
อ๋อ
เนี่ย
Where are you
ไอ้กล้องตัวนี้ไม่ได้เปิด
Can you talk to me?
เฮ้ยมันพูดมันพูด
อ้าวจบ
ตอก
มันพูด
โอเคโอเค
จบไปกลับบ้านกลับบ้าน
Demon Demon
ไป
กลับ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 
เอ้ยผมต้องไม่อยู่คนเดียวไม่เอาไม่เอา
ไปกลับกลับกลับนี่โปรใช่ไหม
<chuckles>
นี่ระดับโปรใช่ไหม
เป็น Demon นะ ทำไม map ผีมาดูนิ่งๆจังเลยอะ Demon มันน่าจะแบบบุกกว่านี้ปะ
บ้าน
ไม่คือมันเล่นงานคนอยู่คนเดียวปะ
มันเล็ก น่าจะใช่นะ
ใช่ปะแต่เราเดินไปเป็นกลุ่มไง
ใช่เล่นงานอยู่คนเดียว
ยังไม่ได้
ลองไปดิลองเข้าไปคนเดียวดิ
<chuckles> ไม่ดีกว่า
ไปเลยตามสบาย
<chuckles>
ภารกิจจบแล้ว
โอเค เดมอนเนาะ
ปิดเลยปิดเลยนะ
ไปเลยครับไปเลย หมดสรุปแล้วมาแล้วเดมอน นี่โปรใช่ไหม
ไปเรียก ด่านแบบ กว้างๆนะโหด
นี่โปรใช่ไหม
ๆผมตอบแล้วทำไมมัน อ๋อได้10
ได้90 บาท
ผมเลิกด่านใช่ไหม
ใช่ลองดูว่ามันขึ้น cover select ก็ลองเลือกดู
ของผมมีโปรอยู่ครับแต่มันเป็นด่านสำหรับสองคนนะเป็นด่านฟาร์มเฮาส์
อ่ะ ด่านสำหรับสองคนคือ
ด่านฟาร์มเฮาส์ครับ
นั่นแหละเอาได้ครับได้
สองคนยังไงอะ
เหลือแค่เดียว
งงอยู่ ได้สองไป ฟาร์มเฮาส์ก็ฟาร์มเฮาส์
เอ้ยตังค์ได้แล้ว yes เดี๋ยวนะ ตังค์เอากำลังยังไม่ได้เช็คเลยตังค์เหลือกี่บาท
อ้าว ขอโทษครับ
น่าจะ900ไม่ก็พันกว่า
นี่โปรเลยเนี่ยอ้าวดูเอ้ยโปรเหรอเฮ้ยเซ็ง
อันนี้ระดับอะไรอะ
โปรครับโปร
โปร
โอเค ทำไมเขาอยู่ในนั้นเนี่ย
<chuckles>
น่ากลัวว่ะ น่ากลัวจริง กลัวจริง หลอนก็เจอผีอีกที
All right, we're here.
ครับ
Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
ผมจะเอา เจอกล้อง
I managed to get an audio of the I've got a report that suggests a
เก็บกุญแจเหรอครับไปนะโอเคเก็บแล้ว
sighting.
มี motion มี smudge stick แล้วก็ ถ่ายรูปผีชื่อวิลเลียม แล้วก็
วิลเลียมวิลเลียม
ใช่ตอบสนองต่อผู้อยู่คนเดียว
โอเค
โอเคโชคดี
โอเค
เมื่อกี้ก็ตอบสนองอยู่เฮ้ยปิดประตูใส่เพื่อนเลยเหรอ
ผมขนกล้องลงไป
เดี๋ยวผมขนจานกลับมาให้
<laughs> เพื่อ
ผมเอา sound sensor ไปปิดชั้นสองแล้วนะครับ
โอเค
เอ้ากดผิด
โอ้ยกระตุกเลย
อุณหภูมิ14ตอนนี้ เฮ้ยเอากล้องถ่ายรูปมาป่ะถ่ายกระดูกเลย
เอ้ยผมไม่ได้เอามา
เดี๋ยวผมเอาไปให้
โอเคโอเค
มาเลยมาเลยห้องครัวเข้าห้องครัวมา
แป๊บหนึ่งกล้องมันหนัก ไหนเอ่ย ห้องครัวคือตรงไหนเอ่ย
นี่ดิทางนี้ เข้าไปเลยข้างในนั้นแหละมันจะมีกระดูกตั้งอยู่พื้นเดี๋ยวผมเช็คห้องนี้
โอ้ เปิดได้
อ๋อเห็นแล้ว เฮ้ยห้องนี้มีของให้เก็บขอแล้วกันนะ
ถ่ายแล้วเก็บเลยกระดูกถ่ายแล้วเก็บด้วยนะ
เก็บอะไรนะ
กระดูก
ไม่รู้ว่าขโมยเลื่อยมา
เฮ้ยห้องนี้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  ห้องนี้ทางนี้ เมื่อกี้กระดูกเก็บยัง
ยัง
ชัดเจนครับ
อ๋อโอเค3.3
ใช่ป่ะดูอีกทีนึงเอาให้แน่โอเค
เฮ้ยเหมือน
กระดูกยังไม่เก็บนะใครก็ได้เก็บหน่อย
ทำไมมืดจังวะเปิดไฟหน่อย
กราฟ4นะตอนนี้สียาวๆเลย
แป๊บนึงผมขอเอาวาง กล้องก่อน
ผีที่ชื่อกวนตีนกวนตีน
วิลเลียม
เปิดกล้องแล้วใช่ไหมครับ
เปิดแล้วฮะขอเดี๋ยวเอากล้องอีกตัว
โอเค
กล้องตอนนี้มีเปิดแค่2ตัว
อ้าวกดผิด ไม่ได้เอาไฟฉายมา
ตะกี้ freezing มาครับเหมือนไอออกปากอะ
ไม่นะยัง
ตั้งงี้เหรอ
เดี๋ยวไปส่องไฟฉายหน่อยครับ
ด้านล่าง พี่อยู่ห้องไหนอะ
น่าจะห้องนะครับ
มีใครเอา motion ไปยัง
Motion ยังครับ
คนที่อยู่บนรถอะฝากเอา motion มาด้วยครับ
โมชั่นอันไหนอะ
สีฟ้ากรอบสีฟ้า
ไอ้แท่งดิวโดนี่นะ
ใช่ใช่เอ้ยไม่ใช่
Glow stick
นั่นมัน glow stick
โอเค น่าจะพร้อมแล้วอู้เสียงอะไรวะ
อยู่ไหนกันเอ่ย
อยู่ในห้องครับ
เอ้ยห้องนี้
อยู่ใน
อ๋อ-6ครับ
เนี่ย
freezing ครับ freezing
ไหนอะผมหลงทาง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ครับ
ไม่ใช่วะมีคน
อันนี้ไว้ไหนอะ
อันนี้มี fingerprint ครับมี fingerprint มีรอยนิ้วมือผีตรงนี้
ถ่ายเดี๋ยวผมถ่ายรูปขอซองหน่อย
โอเค freezing มีแล้ว freezing มี
นี่ครับ
freezing มีลายนิ้วมือมี
โอเคผมส่งแล้ว freezing เหรอครับ
ใช่ใช่ผมเห็น
ถอยไปดูถอยไปดู Ghost Orb ก่อนไหมครับ
โอเค
ได้ครับได้ ติดกล้องแล้วใช่ไหมครับ
ผมถ่ายละ ถ่าย fingerprint มานะ แต่ไม่ได้ถ่าย bone นะ
อ้าว
กระดูกผมถ่ายแล้วแต่ยังไม่ได้เก็บกระดูก
อ๋อโอเค
ต้องเก็บไหมกระดูก
เก็บแล้วผมเก็บมาแล้วผมเก็บมาแล้ว
มี fingerprint มี freezing ใช่ไหม
ใช่ครับ
Freezing
ไป
ตอนนี้เป็น Wraith ไม่ก็ Banshee
โอ้ freezing
ผมจะเก็บอะไรวะ
มี Wraith มี Banshee สองตัว
มองเห็น
แสดงว่าต้องลองไปคุยกับมันดูไหมครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ครับ
EMF level 5 Spirit Box
Smudge stick เสร็จแล้ว
รอดู freezing ก่อนเผื่อมี ไปรอดู ghost orb ก่อน
พี่อยู่ห้องไหนอะ
เดินเข้าไปสุดเลย
EMF
เจอพวกโซฟาเจออะไรเลี้ยวขวาเลยมันจะมีประตูเดียวเปิดอยู่
อ๋อ
ว่าผมตั้งกล้องไว้2อันนะ ลองดูอีกมุมหนึ่งเพื่อเห็น Ghost Orb เออ ต้องปิดไฟป่ะ ตรงนั้นคือไฟป่ะ
เออไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร มันแค่นิดเดียวเอง
อ๋อ
มันไม่มีตัวที่มี Ghost Orb นะครับ ถ้าเกิดมี
ไม่
fingerprint กับ freezing
ไม่มีเหรอ
นี่
มันมีแค่ EMF level 5 กับ Spirit Box อะครับ
เออใช่
อ๋อโอ
โอเค
ใช่
เค
งั้นต้องไปตามล่า
EF 5 Spirit Box โอเคโอเคไป
ต้องไปตามล่า
มันต้องไปคุย
ใครไปคุย เดี๋ยวผมขอ
เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ไปติดด้วย
เวลาคุยนี่กด V หรือกด B นะครับ
B ครับกด B
B B
อ๋อตกใจ
<laughs>
พาไปห้องไหนผมจะไปติดเซ็นเซอร์เอาตังค์
เหลือแค่ถ่ายรูปผีใช่ไหม ยังไม่เจอเลย
เซ็นเซอร์ เอาตรง นี้
Give me a sign. Show yourself.
ไปก่อน
Show yourself.
มันไม่เขียนเลยอะ
Show yourself
ไฟฉายผมโคตรสว่างอะ
ผีชื่ออะไรนะผี
วิ
วิลเลียมวิลเลียม
ชื่ออะไรนะครับ
ลเลียมปะ
วิลเลียม Show yourself
วิลเลียมวิลเลียม I'm scared. Show yourself.
I am scared. วิล เลียม
Who are you?
วิลเลียมวิลเลียม
Hello.
Can you hear me?
No
Show yourself. Where are you?
Are you friendly?
คือ No
Give me a sign.
มันไม่ตอบอะไรไม่พูดเลยนะฮะ
มันก็ต้อง EMF หรือว่าห้องนี้หรือเปล่า
ผมกำลังไป
ลองด่ามันอะ
หรือว่าหรือ
Fuck you, William. Show the fucking yourself.
ฮะช่วยตัวเอง
EMF ครั้งที่หนึ่งไม่ขยับเลยอะครับ
ใช่
Show the fucking yourself.
แต่
Where are you?
ต้องใช้คำ bitch
Bitch.
เฮ้ยมันเดินผ่านเซ็นเซอร์หรือเปล่าเมื่อกี้เดี๋ยวขอ
แต่เมื่อกี้ผม
Bitchy.
กลับไปดู
เดินผ่าน เมื่อกี้ผมเดินผ่านเซนเซอร์
อะโถ
เดี๋ยวนะ
เอ้ย
เซ็นเซอร์ด้านใน
นี่เมื่อกี้มันผ่าน คานที่หนึ่งไม่ขยับเลยอะ
ลอง แม่ลองทิ้งไว้คนเดียวไหมทำไมผีไม่ทันวะ
เฮ้ย ทิ้งไว้ดู
เออค้างกระตุกกระตุกโอ้โอ้โอเค
เนี่ย
ผีคัดเอาท์ป่ะครับเนี่ย
โอเคผีเดินผ่านเซ็นเซอร์แล้วเหลือแต่ถ่ายรูปฆ่าผีแล้วถ่ายรูปได้ไหม
<chuckles> ฆ่าได้ด้วยเหรอ
โถเกมไม่สมจริง
อืม
คัดเอาท์อยู่ไหนอะครับเนี่ย
ไม่ ก็
คัทเอาท์เหรอครับ
เอา
ไฟฉุกเฉิน
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมพาไปก็ได้
อันนี้ไฟดับแล้วเหรอครับ
ดับ
เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปผมมาแล้วนี่ไปทางนี้ตรงไปเลย
ไปเดี๋ยวผมดูกล้อง
ห้องซ้ายนี่ปะแล้วก็ทะลุไป
ห้องที่มีกระดูกอะผมจะมาขโมยของพอดีเปล่าวะ
ม
อ้าวั
นไม่มีนะครับ
ใช่มันต้องเลี้ยวไปเลยป่ะ ไป
ไม่เป็นไรผมได้ของแล้วคุ้มแล้ว
กองนี่คือ
เอ้ย
สมบัติ
บ้านนี้กี่ชั้นนะ
สองชั้นครับ
สอง
นึกว่าสาม
นั่นเอง
ผีไม่ตอบใช่ไหมครับ EMF มันค้างที่หนึ่งตลอดเลยนะ
ตอบ
บั๊กเปล่าครับเนี่ย
ไม่ลองไปห้องอื่นไหมเอ้ยลองไปหาห้องอื่นไหม ไม่เจออะไรอ่ะ
ไปหาอยู่แล้วมันอยู่ห้องนี้นะ
หรือว่าพอตอนนั้นเราใช้ smudge stick ป่ะครับมันเลยไล่ผีอะหรือเปล่า
ไม่น่าเกี่ยวนะครับ
Finger ไม่มันมี fingerprint มี freezing
แบบผีไม่โผล่
แสดงว่าคุณไม่ใช่คนที่ถูกเลือกหรือเปล่า ลองให้อีกคนหนึ่งพูด เกี่ยวปะวะให้คนหนึ่งพูดไอ้ Spirit Box
ไม่ต้องหันมาหาผมนะผมพูดไปแล้วไม่มีอะไรเหมือนกัน
พูด
ผมพูดไปแล้ว
<laughs> โอ้ shit อืม มาเรามาผมลองก็ได้มา
อ่ะ
ให้ผมต้องทำยังไงผมต้องพูด แล้วก็ถ่ายรูปมันใช่ไหม
ใช่
เราพูดจนกว่ามันจะตอบใช่ไหมถ้ามันโผล่มาก็ถ่ายรูป
พูดจนกว่ามันจะแสดงตัว
โอเค
หรือมันตอบก็ได้แล้วแต่
โอเคขอ Spirit Box นะครับ
นี่ครับ
ไปแล้วผมต้องอันนี้ไม่จำเป็นละ โอเค ไป วิลเลียมวิลเลียม วิลเลียมวิลเลียม Give me a sign. Show yourself.
ส่องลายนิ้วมือที่เผื่อมี
Show yourself, man. Man, show yourself. I'm coming for you, William. Do you hear me? Do you hear me?
หรือว่ามันอยู่ห้องนี้ครับเนี่ย หรือว่ามันอยู่ห้องนี้ไหม
เออข้างในหรือเปล่าข้างในหรือเปล่า
ลองดู
Do you hear me, William? Give me a sign. Show yourself. William. William.
I'm scared.
เฮ้ยเหมือนมันแห่มันเสียงแห่ออกมา
Do you hear me?
Where are you? Come on.
Do you hear me? Give me a sign.
เฮ้ยมันล่ามันล่ามันล่า
โอ้โฮ มาเป็นตัว
นะ
รู้สึกเหมือนมีจะคนมันจะมีคนแตก
เอ้ยผมแตกว่ะเชี่ย
อะจริงด้วย
เอื้อผมแตกว่ะ โอ้ยเอ้ย
อ๋อมันเป็นวิญญาณครับมาเป็นวิญญาณ
ผมเห็นเลยอะเป็นตัวแต่กระพริบ
แต่ผมไม่เห็นไฟกระพริบอะไรเลยนะ
ไม่ตัวกระพริบ
อ๋อตัวกับผมกระพริบเหรอ
ผมดูในกล้องวงกล้องเนี่ย
เอ้าเชี่ยแล้วผีมันอยู่ไหนวะ
อยู่ห้องเนี้ยครับเมื่อกี้
ห้องนี้เลย
ได้รูปมันไหม
เดี๋ยวเช็ค
ไม่ได้รูป
นี่
เหยียบเกลือ
ไอ้เหี้ยแม่งล่าอีกแล้ว
ไงอีกแล้ว
เหยียบเกลือ
ใครตายอีกอะ
ผีหันผีหันผีหันนี่นี่นี่เดินตามหลังอยู่เดินตามหลัง เดินตามหลังอยู่
อยู่ไหนกันเนี่ย
ผมแอบอยู่ครับ
กล้องในห้องนั้นมีกี่ตัว
เออ
ยังหันอยู่ครับยังหันอยู่
หันอยู่ใช่
หันยังอยู่นะ
นี่นี่ มันอยู่ตรง มันอยู่ห้องในสุดแหละ
ยังไม่หยุดหันนะ
ใช่
เชี่ยแม่งลากกูเมื่อกี้เวน
<laughs>
เออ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 
อีก 15วิมั้ง ประมาณ
แอบในห้องเลยมันอยู่ตรงบันไดมันอยู่ตรงบันไดหน้าทางออกพอดีมันขึ้นบันไดชั้นสองไปละ ขึ้นบันไดชั้นสอง เอื้ออยู่ตรงนั้นละหายไปละหายไปละ
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้เชี่ยเอ้ย
เชี่ยทำไมผมตายวะ
อ้าว
ได้รูปปะ
เหลือหนึ่ง ผมไม่รู้ผมไม่ได้ลงภาคสนาม
ไม่แต่มันไม่ตอบมันไม่ตอบไอ้
มันไม่ตอบเลย
เออมันไม่ตอบ
Spirit Box อะใช่
EMF ก็บักผมว่า EMF มั้ง
เออ
ผมว่า Banshee แล้วกัน
ลองเสี่ยงดูไหมล่ะ
ผมเดา Banshee ไปนะ
เออ มันไม่ตอบอ่ะ
เอา Banshee เนาะถ้างั้น
โอเค
โอเค
งั้นผมปิดไปเลยนะครับ
ติดไปเลยครับเอาวิญญาณผมกลับไปด้วย
ได้ครับได้ อุ้ยเมื่อกี้เกือบโดนพ่นจริงเมื่อกี้
ตอบบัญชีแต่อยากเอาเวท บัญชีไว้ก่อนแล้วกัน
อ่ะลองดูก็ได้ลองดูก็ได้
แต่มันหันผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะ ปกติเลย
ค่าสมองผมเหลือ99
เมื่อกี้ไอตอนเดินอะแม่งเรอข้างหูผมแล้วนะ
<laughs>
<laughs>
พอผมเข้าไปปุ๊บผมปิดประตูใส่แม่งแล้วก็เดินวนออกอีกทางหนึ่ง
อ๋อก็แตก
180แล้วผมได้
แตกเลยกู
ใช่ต้องมีกันบ้าง